คำเตือน วิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อให้ความสนุกสนาน ไม่ได้ชักชวนให้ทำสิ่งผิดกฎหมายแต่อย่างใดเข้าใจนะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NTW Clip นะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ จะพามาดู น็อตกลึงมือนะครับ สั่งกลึงมาแล้ว นี่ก็จะเป็นอุดบังโซ่นะครับ อุดบังโซ่สวยนะครับ นี่ ผมชอบเรียบหรูเรียบหรูหน่อย ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ นี่น็อตขันจานเบอร์สิบสอง นี่สวยนะครับ นะครับ แล้วก็มาใส่กันเลย ว่ามันจะเป็นจึงได ต้องลองต้องลอง วันนี้ไม่ได้ตั้งขากล้องนะครับ เพราะว่าถือถ่ายเลย คลิปเรามันเรียว เรียวเรียวเรียว สวมไปอีก เอส แล้วก็ไขตัวเก่าออกไปนะครับ นี่เป็นงานเลสงานสแตนเลสเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็นเลสแบบ หัวเขาเรียกว่าอะไร หัวดอกไม้ป่าวะ ลายเนี่ย นี่ครับ ดอกไม้ แล้วก็ไขเครื่องมือเข้าไป นะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง เฮ้ย ก็สวยนะ เอาเรื่องเลยนะ ยังสวยอ่ะ เออ เอาเรื่องเว้ยเฮ้ย เออ เรียบหรูเว้ย ไม่หัวทิ่มนะ แต่ว่ามันแลดูบางๆหน่อย โฟกัส นี่ครับ แลดูบางๆหน่อย แต่ว่าแข็งแรงนะ สแตนเลส ดูหนัก มันหนักแหละ นี่ เอ้ย ยังหล่อเว้ย ชุดหน้า หล่อแบบ หล่อเดิมๆอะ หล่อแบบ ไม่ต้องเทพ เราไม่เทพ เราไม่เน้นเทพ เราเน้นแท้ เราเน้นแท้ เราไม่เน้นเทพ นะครับ เราเป็นรถใช้งานอะ ไม่ ต้องแบบ อะไร ห้าสิบองสิบเอ อะ ไม่เอาหรอก มันอันตรายครับ ขับไปหัวทิ่มทำไง เบรกอย่างเงี้ย อืม เราต้อง ใช้ของเดิมดีกว่านะ ถ้าไม่มีงบอะ เออ เบิก เบิกใหม่ดีกว่า ของเดิมใช่ว่าจะดีนะ เราก็ต้อง ดูแลบำรุงรักษาด้วย ให้มันสภาพดีให้มันแบบ ไม่ใช่ว่าเอามาใช้อย่างเดียว ดูแลมันด้วย ไม่ใช่สักแต่ขี่อย่างเดียว เอ้ย เรียบหรูเฮ้ย เอาเรื่องว่ะเฮ้ย สวยจริงเลย นี่ครับกันช้ำน็อตจะได้ไม่ช้ำ พยายามเบามือเบามืออย่าไปโดนอย่าไปข่วนเดี๋ยวมันเป็นรอยไม่สวย เงินทองซื้อมาต้องรักษาสิครับ ใครจะไม่รัก เสียเงินเสียทองซื้อมา บ่นอะไรของกูวะเนี่ย ก็เป็นของที่เรารักทั้งนั้น โอ้ความลำบากไปทำมือเดียว ไม่ได้ตั้งกล้องถ่าย ต้องเปลี่ยนเป็นไอ้นี่แหละไอ้หกเหลี่ยมยาวๆหน่อย เอส เอส แต่หัวมันแข็งมากเลยนะ เฮ้ยสวยไป นี่เป็นไงบ้าง อ๋อเรียบหรูเรียบหรู นี่ครับไม่เน้นเทพฮะไม่เน้นเทพไม่เน้นเทพเน้นแท้ นี่นี่ก็จะปิดบังโซ่ อุดบังโซ่ สั่งได้นะครับกับผมอะขายขาย ชุดหนึ่งเท่าไหร่วะ หกร้อยเก้าสิบไปเนี่ยน็อตจานข้างหน้าสี่ตัว แล้วก็ตัวนี้ด้วย ตัวนึง นะครับ มันต้องใส่ยังไงวะไอเนี่ย ใส่ได้เลยปะ ใส่เลยไม่ได้นี่หว่า เดี๋ยวต้องแกะ บังโซ่ออกก่อน เดี๋ยวตัดไปตอนแกะบังโซ่เสร็จนะครับ
A few moments later.
อ่าแกะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ มาก็จะประมาณนี้ นี่ก็น็อตบังโซ่ก็ขายนะครับ นี่ขายนะขายนะ ร้อยเก้าสิบครับสี่ตัวร้อยเก้าสิบ น็อตกลึงมือ ร้อยเก้าสิบ ค่าส่งออกเองนะครับผม นี่ มันต้องแกะไอ้นี่ออกหรือเปล่าวะ น่าจะใช่ เดี๋ยวขอแกะอันนี้แป๊บนึงนะครับ เอาละฮะแกะออกแล้วเป็นที่เรียบร้อย ก็นี่จะเป็นประมาณนี้ เราต้องทำยังไงวะเดี๋ยว ต้องใส่ เอาโซ่มา ใส่ลงไป เชือกแล้วก็ บูท เฮ้ยทำยากว่ะ เนี่ยเราก็ใส่ลูกยางเข้าไปแบบเดิมอะ เพื่อล็อกไว้ไม่ให้มันหลุดนะครับ
A few moments later.
นี่ครับก็จะเป็นประมาณนี้ โอ้สวยเว้ย เอาเรื่อง งั้นก็ใส่กันไปครับ ตัดไปตอนใส่ครับขอใส่ก่อนไม่ได้ตั้งกล้องถ่ายนี่นะครับใส่เสร็จแล้วนะครับ นี่เราประมาณนี้เลยครับ โอ้ เนียนกริบ ชุดข้างกลึงมือทั้งหมด สวยนี่ก็เทพ โอ้แต่ละชิ้นกูยังภูมิใจเลยว่ะกูยังชอบอ่ะ โอ้ สุดว่ะ ถ้าได้โชว่าตัวเนี่ยโชว่าหล่อหล่อจัดเลยโชว่าโชว่าของก๊อปอะของก๊อปก็พอ ของแท้ไม่ไหว ห้าหกหมื่น ไม่สู้ นะครับ ครับก็ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากมาใส่ให้ดูเฉย อัปเดต ทุก อย่าง ที่ทำนะครับ ก็ผมก็โหลดหน้าลงอีกนิดนึงแล้วนะ ตอนที่ประกอบมาแล้วมันสูงไป นี่ครับโหลดมานิดนี้นี่ประมาณนี้ ตรงนี้เสียดายมากเลยไม่น่าไปเจาะเลย ตอนนั้นแกนโชคอันเก่ามันยาวครับ นี่นะใครสนใจ นี่ โชค กึ่งนะครับ แต่ซีลรั่วข้างหนึ่งข้างซ้ายนะครับเอาไปเปลี่ยนไม่กี่บาทแล้วครับ ซื้อต่อได้ขาย สองร้อยสองร้อยพอ ผมซื้อมาเจ็ดร้อยครับ ขายสองร้อยพอ เย็ดแค่ นี่ครับ กองน้ำมันกองน้ำมัน เตรียมเตรียมพร้อมหมดแล้วครับ เดินสายรอเดี๋ยว อี พี ใกล้ๆแล้วครับเดี๋ยวทำเครื่องกัน พร้อมทุกอย่างแล้ว โอเคครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วนะครับ สำหรับคนที่หลงเข้ามาดูกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ